เก็บของเสร็จแล้วก็อย่าลืมล็อกห้องด้วยนะเว้ย
ครับเฮีย
เฮ้ยกาว ไปแล้วเว้ยเป็ดอย่าลืมด้วยล็อกห้องด้วย
กินข้าวอร่อยครับ
เออ ลองยืนดูสิคะ
ค่ะ
ชอบไหมคะ
ค่ะ
คู่เก่ามันพังแล้วอ่ะยังไงพี่ทิ้งเลยแล้วกันนะ
ค่ะ ตั้มรู้ได้ไงว่าป้าอยากได้คู่นี้
ก็วันนั้นที่ไปเดินห้างกันน่ะตั้มเห็นฝ้ายแอบมองคู่นี้อยู่ก็เลยซื้อมาให้ Happy Birthday นะจ๊ะ
ขอบคุณนะ
แล้วหลังจากเรื่องคืนนั้นอะ มึงได้พูดอะไรกับฝ้ายอีกปะวะ มันถึงได้แค้นมึงขนาดเนี้ย
นี่มึงยังเศร้าไม่พออีกเหรอวะ
กูก็เศร้าพอแล้วแหละนี่ไมเกรนกูขึ้นแล้วตุบๆๆแล้วเนี่ย ฝ้ายอีใจร้าย อี devil